อะไร
คุณผู้ชมมาแล้ว
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไหว้พระเถอะลูก
สวัสดีค่ะ
เป็นไรครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมครับ
ทำอย่างนี้ไม่รู้เหรอว่าอะไร
ลูกเสือใช่ไหม
อยู่ที่สถานีตำรวจในวันนี้
ใช
จะพาโจรมามอบตัว
่ เฮ้ย โจรเจออะไร
ก็ดูหน้าดิโจรซะขนาดนี้ ไปไปหาตำรวจ
รอขนาดนี้เป็นโจรเหรอครับ ฮะ
ปนจน
นี่ณเดชน์นะ
ปนจน
คืออะไรครับ
โจรปนไม่รับมุกเลยอ่ะ
เอาเหรอ นั่นคือมุกเหรอครับ สาบานว่าคือมุกนะครับ
วันนี้มาทำไมพามาทำไมที่สถานีตำรวจเนี้ย
วันนี้เรามาอยู่กันที่กองบังคับการตำรวจสันติบาลสามครับ
กองบัญชาการตำรวจนครบาล
โอ้โห เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยนะครับ
ต้องแบ่งกันคนละท่อนเพราะว่าชื่อยาวมาก
เออ
แล้วพามาทำอะไรที่กองบังคับการตำรวจสันติบาลสามเนี่ย
นะ พูดถึงสันติบาลท่านผู้ชมถ้าเกิดรู้จักตำรวจสันติบาลเนี่ย ก็จะนึกถึงฮาร์เลย์เดวิสันขึ้นมา
ทำไมอ่ะ
นึกถึงรถนำขบวนคันใหญ่ๆเข้ามา
อ๋อ ใช่สิเขาเขาต้องใช้ฮาร์เลย์
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นฮาร์เลย์วันนี้เราเลยต้องมาหาคำตอบกันที่นี่ครับ
เออ คันสุดขั้วจะพามารถฮาร์เลย์ของตำรวจนะคะ
เขาเรียกว่าอ่า police นะ police
ใช่ไหม
ฮาร์เลย์ police
แล้วก็รถจะแบบว่าเท่ขนาดไหน
เข้าไปอยู่ข้างในดีกว่าครับ
เข้าข้างในดีกว่า ไป แล้วทำไมถึงต้องเป็นคันสุดขั้วของเรา
ครับแล้วก็เข้ามาอยู่ข้างในกันแล้วนะครับ อยู่ท่ามกลางเขาเรียกว่า ฝูง
พุง
โขลงเขาเรียก
ทำกลางคันสุดขั้วในวันนี้
อ่าคันสุดขั้วของเราเยอะแยะมากมายก่ายกองมาทำไมกันเยอะแยะขนาดนี้นะครับ
เยอะมาก นะ เดี๋ยวเราจะมารู้กันนะคะว่าทำไมประเทศไทยของเราจะต้องมีรถนำขบวน
เออเอาไว้ทำไม
และ รถนำขบวนทำไมจะต้องเป็นฮาร์เลย์เดวิสัน
นั่นน่ะสิทำไมไม่ใช้ Honda ทำไมไม่ใช้คาวาซากิทำไมไม่ใช้ยามาฮ่า
ทำไมไม่ใช้ฟีโน่
ฟีโน่คงไม่ไม่คงไม่ทันผมว่าต้องแบบเครื่องใหญ่นิดนึงไง
น่ารัก อ
เอ๋อ
อจะได้ตามรถยนต์ทัน
ถั่วต้ม
เออ แล้ววันนี้เราจะรู้ได้ไงนะ
ก็เดี๋ยวเรามีแขกรับเชิญครับ
อืม
แขกรับเชิญของเราขออนุญาตอีกทีหนึ่งนะครับ
คือวันนี้ต้องขออนุญาตนิดนึงนะคะ เพราะว่าตำแหน่งยาวนะคะ
แขกรับเชิญของเรานะครับพลตำรวจตรีพิชิตชัยศรียานนท์ครับผม
อืม นะคะ ท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจสันติบาลสาม
กองบัญชาการตำรวจนครบาลครับผมอ่ะ
ขอบคุณสำหรับป้ายนะคะ
นะครับเดี๋ยวเราก็ไปคุยกับท่านกัน
ใช่แล้วนะคะ ไปเข้าไปเลยดีกว่า
วันนี้เกรงๆนิดนึงนะครับอยู่ท่ามกลางตำรวจแล้วรู้สึกแปลกๆโจร
เพราะว่าเป็น โปนจน
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ โจรปล้นใจ ไม่ใช่ ครับแล้วก็มาอยู่ในห้องของท่านผู้การนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้การแนะนำตัวกับท่านผู้ชมทาง Speed Channel หน่อยครับผม
ผมพลตำรวจตรีพิชิตชัยศรีอนนท์ผู้บังคับการตำรวจสันติบาลสามกองบัญชาการตำรวจสันติบาล
<laughs> วันนี้นะคะ รู้สึกเกร็งๆนิดนึงคือต้องบอกท่านก่อนว่า
ไม่อยาก
รายการของเรานี่ปกติจะแบบว่า
อยากรู้อะไรอยากรู้อะไร
เอออยากรู้
อยากรู้อะไรอยาก
ความเป็นมาของอ่าทีมสันติบาลเลยดีกว่าครับมีความเป็นมายังไงครับสำหรับ
ใช่ ทำไมถึงต้องมีแบบว่ารถนำขบวนเริ่มต้นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มต้นนะฮะถ้าพูดถึงเรื่องตำรวจสันติบาลเนี่ยตำรวจ
ค่ะ
ครับ
สันติบาลเนี่ยก่อตั้งในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม
โอ้
อืม
นะตำรวจสันติบาล
นานมาก
เมื่อสมัยยังเป็นสมบูรณาสิทธิราช
ครับ
จนกระทั่งมาเป็น สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เปลี่ยนแปลงมา
ค่ะ
สันติบาลก็ยังดำเนินยังทำหน้าที่นะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยเราเป็นแค่กองบังคับการตำรวจสันติบาล
ค่ะ
แล้วก็ทำหน้าที่สืบสวนในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ
อืม
นะและในช่วงปีที่ยุคที่คอมมิวนิสต์รุ่งเรืองตอนนั้นเนี่ยสันติบาลก็ทำหน้าที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์
อื
ครับ
จนกระทั่ง
ม
มาถึงนโยบาย หกสิบหกทับสองสาม ที่ทุกคนกลับใจกลับตัวกลับใจมา
ค่ะ
นะที่เข้าป่าก็กลับมาเข้าเมือง
ครับ
ภารกิจมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปหน้าที่คือพิทักษ์ชาติศาสน์กษัตริย์
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็จะต้องทำหน้าที่ไปหน้าที่ต่อไปในในในหลายๆด้าน
ค่ะ
ต่อมาก็สันติบาลก็ขยายหน่วยขึ้นมา โตขึ้นมาเรื่อยๆจนปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบห้า ก็ปรับจากระดับกองบังคับการขึ้นมาเป็นเทียบเท่ากองบัญชาการ
ค่ะ
อืม
นะในยุคนั้นเนี่ยยังใช้ชื่อว่าสำนักงานตำรวจสันติบาล
ครับ
นะครับแล้วก็เพิ่มปรับใหม่หมดเพิ่มกองบังคับการขึ้นมานะกองบังคับการ ตำรวจสันติบาลหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่การข่าวทั่วประเทศ
ค่ะ
นะแล้วก็กองบังคับการตำรวจสันติบาลสองเนี่ยก็ทำหน้าที่ถวายรักษารักษาความปลอดภัยบุคคลผู้ก่อการร้าย
อืม
อาชญากรรมข้ามชาติ จนกระทั่งแล้วก็มีกองกองบังคับการสารนิเทศ ตอนนั้นอยู่กับอยู่กับสันติบาล
อืมค่ะ
นะและมีกองบังคับการอำนวยการ
อ๋อครับ
ค่ะ
ทำหน้าที่สนับสนุนการปฏิบัติงานทั้งหมดจนต่อมาเนี่ยมาเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนจากสำนักงานตำรวจสันติบาลเนี่ย มาเป็นกองบัญชาการตำรวจสันติบาล เมื่อเป็นกองบัญชาการตำรวจสันติบาลเนี่ยก็ปรับหน่วยงานใหม่นะ ที่คุณอยู่ตรงนี้คือกองบังคับการตำรวจสันติบาลสาม
ค่ะ
ครับ
ช่วงที่เป็นสำนักงานตำรวจสันติบาลเนี่ย คือกองบังคับการตำรวจสันติบาลสองสองเนี่ยคือก็คือทำหน้าที่ที่หมอ
ค่ะ
ถวายความปลอดภัยรปภบุคคลสำคัญอะไรเงี้ย
อืม
พอปรับจากสำนักงานตำรวจสันติบาลมาเป็นกองบัญชาการตำรวจสันติบาลเนี่ยก็แยกออกมาเป็นกองบังคับการตำรวจสันติบาลสาม
อ๋อ
แยกออกมาก็คือกองบังคับการตำรวจสันติบาลสองก็จะเหลือเรื่องก่อการร้ายอาชญากรรมข้ามชาตินะครับแล้วก็ความมั่นคงของสถาบัน
ครับ
แต่ของกองบังคับการตำรวจสันติบาลสามเนี่ยแยกมาแล้วเนี่ยก็จะมีภารกิจชัดเจนขึ้นคือกองกำกับการหนึ่ง ถวายความปลอดภัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์
ค่ะ
อืม
กองกำกับการสองเนี่ยทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ
ครับ
นะครับที่ผู้นำประเทศใครต่อใครทั้งต่างประเทศและในประเทศ ในประเทศนี้ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีมานะครับหรือใครที่คิดว่ามีภัยคุกคามเนี่ยขอให้เราไป ไปดูแลเราก็ไปจัดให้ กองกับการสามเนี่ยที่คุณเข้ามาในในเนี้ยที่เขาตรวจบัตรตรวจอะไรเนี่ยคือของผม
ครับ
ดูแลความปลอดภัยในนี้ทั้งหมด
อืม
นะฮะรวมทั้ง
อืม
เรือนจำบางเขนด้วยรู้จักไหมเรือนจำพิเศษบางเขน
พอเคยพอเคยเห็น
ที่ควบคุมที่ควบ
เคยเข้าไปอยู่สักพักไหม
แต่ก่อนเนี่ยนะฮะเรือนจำบางเขนเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก หมายจอมศึก ไว้ควบคุมความผิดทางการเมือง
อ๋อ
อืม
นะฮะหมายถึงว่าพอถ้าปฏิวัติแล้ว ถูกจับไปก็ไปควบคุมนั่นหรือปฏิวัติไม่สำเร็จ
ค่ะ
อ๋อครับ
ถ้าปฏิวัติสำเร็จก็จับไป
ไปควบคุม
ถ้าปฏิวัติสำเร็จก็เป็น ผู้ต้องหาก็ถูกไปควบคุม
อ๋อได้
ที่นั่น นะฮะควบคุมมาทั้งมาตลอดแล้วก็ไปใช้ที่เป็นที่สำหรับว่ารอส่งกลับ พวกที่เข้าเมืองผิดกฎหมายแล้วก็รอการส่งกลับหรือรอไปประเทศที่สามเนี่ย
อ๋อครับ
เนี่ยกองกับการสามเนี่ยรับผิดชอบเรือนจำ เรือนจำพิเศษบางเขน
ครับ
นะถ้าอยากจะไปเยี่ยมผมจะพาไป
คนนี้คงอยากไป
ฮะ <laughs> ถามหรือยัง
และกองกับการสี่นี่รักษาความปลอดภัยทำเนียบรัฐบาล
อ๋อครับ
ทำเนียบรัฐบาลทั้งหมด ทำเนียบรัฐบาลบ้านพิษณุโลกบ้านมนังคศิลา กองกับการห้าเนี่ยดูแลสถานทูตทั้งหมดสี่สิบสี่สถานทูต ในกรุงเทพ
เยอะมากคือแบบว่ามีกองกำกับการเยอะมากหน้าที่เยอะมาก
ส่วนกองกับการหกเนี่ยเป็นกองการที่รับผิดชอบเรื่องฮาร์เลย์เดวิสัน
อืมมาถึงแล้วนี่ไง
อืม
ที่เรียกว่า
นี่ไง
ที่เราจะรออยู่
ขบวนจักรยานยนต์เกียรติยศ ของสันติบาลเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยเราใช้รถ ใช้รถฮาร์เลย์เดวิสันเนี่ยรุ่นบูเบอร์ตี้
รุ่นแรกเลยใช่ไหมคะ
รุ่นแรกเลยมีพ่วงข้าง
อ๋อนี่มีรถพ่วงนะครับ
นี่เป็นรถพ่วงข้าง
อ๋
ครับครับ
หมายนั้นก็ตรวจรอบวังสวนจิต
อ ค่ะ
ตรวจ
เฮ้ย
รักษารอบรอบวังสวนจิต
ตอนนั้นมีคนนั่งข้างด้วย
มีดิมีดิ
เหรอครับต้องนั่งไปด้วย
เอ้าสมัยสมัยเหมือนแบบในหนังที่เราเคยหนังเยอรมัน
อ่า
ค่ะค่ะ
ครับครับ
มีคนขี่คนและคนนั่งคน
อ๋
ก็ไปด้วยกัน
ไอ้ยะ
อ
ที่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็นซ้อนท้ายไง
อ่าใช่ครับ
คือถ้าตอนนั้นแค่มีหน้าที่ตรวจ
ตรวจ อ่าตรวจดูตอนนั้นคือตรวจดูรอบ รอบวัง
อ
แล้วก็
ืม
แล้วพอตอนหลังแล้วก็ตอนหลังเนี่ยพอท่านตอนที่อยู่ท่านเสด็จกลับมาประทับที่กรุงเทพแล้ว เราก็นำขบวนท่าน
ครับ
นะนำขบวนท่านตอนนั้นใช้ฮาร์เลย์เดวิสันรุ่นสปอร์เตอร์
เป็นสปอร์เตอร์คันเล็กๆนะ
นะ สปอร์เตอร์นี่มันขนาดเก้าร้อยซีซีนะครับ
ครับ
รุ่นปีคศหนึ่ง หนึ่งเก้าห้าหกของสหรัฐ
โอ้เก้าห้าหกเลยนะ
อืม
นะฮะเริ่มใช้จนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่ สิบเอ็ด
อืม
นำขบวนมานะครับ แล้วพออีกรุ่นหนึ่งก็มาเปลี่ยนมาเป็นจักรยานยนต์ เอ แอล เอส ขนาด หกร้อย ซีซี
ค่ะ
ของอังกฤษที่ตะกี้ถ้าคุณดูในห้องที่จอดเนี่ยจะมีภาพ
ค่ะ
อ๋อครับ
ที่ที่ใช้ซ้อมกันนะ
อ๋อที่ภาคอยู่ข้าง
ที่ภาพที่ที่ภาพที่ที่ในห้องเนี่ย
เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
ค่ะค่ะ
นะฮะนั่นนะนั่นก็จะเห็นนั่นรุ่นรุ่นนั้นน่ะจากของอังกฤษนะแล้วตอนหลังก็เปลี่ยนรุ่นมาใหม่มาใช้ Harley Davidson อีกรุ่นอ่า Transoville Transoville นี่มันขนาด พันสองร้อย ซีซี แรงขึ้นหน่อย
อืม
นะฮะเป็นรุ่นปีคศหนึ่งเก้าหกแปด หกแปดนี่อาจจะมีจอดอยู่สักคันสองคัน
ค่ะ
ที่ตะกี้ที่ขึ้นขึ้นแรมอยู่
ค่ะ
นะฮะคือเราต้องคือเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะรถเนี่ยมันมันมันแค่มันจะมีอายุการใช้งาน
ครับ มีอายุการใช้งานด้วย
พอมาอีกครั้งหนึ่งก็มาเปลี่ยนเป็น Harley Davidson รุ่น Electra Glide
อ๋อ
นะ Electra Glide เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย
ใช่
ซีซี เหมือนเดิมนะครับเริ่มใช้ตั้งแต่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบห้า นะฮะตะกี้ถ้าคุณไปที่โรงรถแล้วเนี่ย
อืม
ครับ
คุณจะเห็นรุ่นที่จอดอยู่เนี่ยก็คือ Harley Davidson รุ่น Road King
นะครับ
นะฮะ Road King เนี่ยขนาดมันจะ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ซีซี ตั้งแต่คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
แรงขึ้น
ของสหรัฐประจำการเมื่อ
ค่ะ
สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน
อ๋อนี่ก็คือรุ่นล่าสุด
ที่ที่จอดไม่ล่าสุดที่จอดอยู่
อ๋อที่จอดอยู่
ที่จอดอยู่แล้วพอล่าสุดนี่ก็คือ
ค่ะ
เอ่อ Harley Davidson รุ่น Electra Glide เนี่ยนะฮะ ขนาด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี
อืม
รุ่นปี สองพันเก้า นะครับและประจำการเมื่อ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ค่ะ
อืม
นั้นรุ่นล่าสุดเนี่ย
ครับ
ก็คือตั้งแต่ปี ห้าสอง ห้า ห้า สามปีมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้เรากำลังจัดซื้ออีก สิบ คันซึ่ง
ก็คือรุ่น
รุ่นล่าสุดเนี่ย
มา
ก็คง Electra Glide ก็คง
เพิ่มขึ้นมา
Police นะรุ่น Police
อ๋อ
นะครับตอนนี้ที่ใช้มาก็ขยับกันมาเรื่อยคือเดิมทีเนี่ยเรานำขบวนสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่พอตอนหลังเนี่ยภารกิจอันนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมอบให้เป็นของตำรวจนครบาล แต่ของเราก็ยังดำเนินทำหน้าที่อยู่ก็คือว่า ถ้ามี State Visit เนี่ย State Visit ก็คือเป็นพระราชคันตุกะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
มาที่มาเนี่ยเราก็จัดจัดขบวนเกียรติยศเนี่ยไปนำขบวน
อืม
นะไปนำขบวนตั้งแต่สนามบิน และตลอดที่ พำนักอยู่ในประเทศไทยในในในประเทศไทยเนี่ยเราจะนำในกรุงเทพเนี่ยตลอด
ค่ะ
ตลอดจนกระทั่งส่งกลับขึ้นที่รับมาเนี่ยก็รับจากสนามบินมาเนี่ยก็จะไปจอดที่พระพลาเจษฎาบดินทร์
ค่ะ
ตรงผ่านฟ้า นะฮะซึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยตอนนำมาเนี่ยจะมีเก้าคัน
ค่ะ
พอมอบกุญแจเมืองมอบอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีรอตรงนั้นอีก
เพิ่มไปอีก
อีกสี่คัน
ค่ะ
เพื่อนำจากพระพลาเจษฎาบดินทร์ไปพระบรมมหาราชวัง
อืม
คือไปประทับที่พระบรมพระที่นั่งบรมพิมาน
ครับ
ซึ่งฮาร์เลย์นี่จะจอดรออยู่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าประตูวัง
ค่ะ
นะจอดเรียงไว้ ชาวบ้านนักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูป ไม่ว่าจะไปไหนเนี่ยฮาร์เลย์จะนำนั่นคือภารกิจแรกก็คือ State Visit นี่คือเป็นพระราชคันตุกะของอยู่นะ
ค่ะ
กับอีกอันหนึ่งเป็น Official Visit เนี่ยก็คือ เป็นผู้นำรัฐบาลต่างประเทศหรือผู้นำประเทศที่มาเนี่ย ง่ายๆอย่างโอบามามาเนี่ย
อ่า
เราก็จัดขบวนไปรับนะ การแต่งกายก็เหมือนคือชุดเขาเรียกคอแบะ
ครับ
นะอย่างของผมในชุดคอพับ นี่คือกากีคอพับ
อ๋อ คอพับ
อ่าคือคือปกติธรรมดาเขาเรียกกากีคอพับถ้าอย่างตะกี้ที่ที่คุณไปดูมาแล้วเนี่ยคือกากีคอแบะ
ค่ะ คอแบบ
ใส่อย่างนั้นอยู่ตลอดเลยหรือเปล่าครับหรือว่า
ตลอดที่ขี่
ค่ะ
อ๋อครับ
ตลอดที่ขี่ตลอดที่ ปฏิบัติภารกิจเนี่ยตลอดที่ปฏิบัติแล้วก็จะมีอีก working visit อันนี้ก็จะเป็นรัฐบาลผู้นำรัฐบาลผู้นำต่างชาติมาแต่ว่ากึ่งทางการกึ่งส่วนตัว
ค่ะ
เราก็จัดไปให้นะก็เจ็ดคันอย่างนี้มันแล้วมีอีกภารกิจหนึ่งคือเวลาทูตจะมาประจำประเทศไทยเนี่ย ต้องเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวเพื่อถวายสารตราตั้งว่า
อืม
ประเทศเขาเนี่ยส่งให้มาเป็นทูต
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะต้องไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระบรมแทน เราก็ต้องจัดรถเนี่ยนำขบวนนะครับนำขบวนห้าคัน รับทูต คือเขาจะไปรวมที่กระทรวงต่างประเทศแล้วก็เข้าเฝ้าครั้งหนึ่งประมาณหกห้าหกขบวน
ค่ะ
ทั้งวันนะที่จะเข้าเฝ้าถวายสาร
อ๋อ
ถึงเวลาที่เขาจะต้องเปลี่ยนทูตเนี่ย
อ๋อ
เขาจะคล้ายๆเวลามันจะใกล้เคียงกันแบบที่เราเห็นในทีวี
ค่ะ
ทางทะเลเนี่ยก็ต้องนำไป